โอเคนะครับ มาฐานมาฐาน นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่นี่
นัดพบ กางเต็นท์ นัดพบกางเต็นท์
นัดพบ
ณ บางแตน
โอ้มาฐานครับผมเอามาจากจังหวัด นครนายกนะครับ วันนี้เราแบบชิวๆเลยนะครับ นะครับผมดูเจ้าของคุณยายขยันมากเลยครับ เพิ่งมีคนออกไปเนาะยายเนาะ
เพิ่งออกจ้ะ
อ๋อเพิ่งออกนะยายนะ
มี2 คัน
อ๋อ
ตู้คัน
ครับมาฐานเลยนะครับผม
เห็นไหมเนี่ยนัดพบกางเต็นท์
นัดพบกางเต็นท์บ้านบางแตน สุดยอดครับผม ตอนนี้เราจะทำกับข้าวกันก่อนนะครับผมเพราะมาถึงก็เที่ยงแล้วนะครับ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วนะ หิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วนะ <laughs> นี่ครับผม
เก้าอี้ก็โน่นเนี่ยยกมาอีกเหรอ
ส้มตำ
มาฐาน โอ้ยจ้าที่รัก โอ้
นะ
ย่างอะไร
ย่างลูกชิ้น
ตอนนี้เรายังไม่ได้กางเต็นท์นะครับแต่เราเตรียมมาเลยนะครับ
Okay.
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับบ้านบางแตนนะครับรีวิวไว้นะครับอันนี้จุดตรงข้ามกันนะครับผม บรรยากาศชิวๆเลย โอ้ครับผม นะครับฝีมือน้องเบนซ์นะครับ ยอดเลยเท่เลยน้องเท่เลยมาฐาน
อืม
โอ้ เบาเท้าก็เบาเท้าท้อของแท้เด้อเนี่ย
กระดำไส้มาที่นี่ แมนพี่ก็คิดท่านดอก
ปาด หมูยอมาจากไหนเนี่ย
อุบล
อุบลของแท้เนาะ
ไอ้ดักทีโอ้โหเต็มเลยปลาซิวก็วางก็นานท่านนะเดี๋ยวไปลงวาง
สะพานไหน
นี่ไง
ตรงเนี้ย
ที่ไม้น่ะ เขาล้างถ้วยล้างชามมันเคยขึ้น
อ๋ออันนี้บ้านใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านไม้ๆเนี่ย บ้านใหญ่
ลงยายปลูกไว้เก็บของแล้วทีนี้หลาน
อ๋อ
ให้เขา
<laughs> ได้ปลาอยู่
ว่าได้
บ่แมนโอ้บ่ได้บ่โอ้ตาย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 โอเคเอาไหม
ก็ข้อบัวมาให้
โอ้โหเด็ก นี่แหม่มันมาทางนี่ตัวบักง่ายนึง
ก็ข้อน้ำก้อยนะ
แล้วก็ปลายัง
เอ้ยเพกแซ่บบ่ ของแท้บ่น้อง
ของไหนครับผม
โอ้
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
เฮ้ยของแท้
<laughs> ได้มาจากไฟบุญเนี่ย เด็ดไปเลยเนี่ย
โอ้สุดยอด
ตำบักหุ่งเมียไปจิตำแสบตอนตำบักหุ่งเมียก่อน
เออ อยู่เป็นได้ละน้อง จัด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 
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับคุณผู้หญิง
อร่อยมากค่ะ
โอ้บรรยากาศชิวๆนะครับ ป๊าดพระเอก คือมาตรฐานเนี่ยวะ ใส่บางหันหนึ่ง ใส่โอ้โหดีครับ โอ้โหดูดีครับเพื่อนๆ มาตรฐานครับ โอ้ เขาเด็ดหมกปลาซิวแล้วนะ ป๊าดสุดยอดสุดยอด อุ้ยได้เยอะนะเยอะมากเลย ดีอ่ะเดี๋ยวเอาไปฝากพ่อที่กรุงเทพก่อน เออ มาตรฐานมาตรฐานน้อง เห็นปะ ตาเห็นอยู่ปะ <laughs> โอ้ยมาตรฐานมาตรฐานใส่ดีใส่ดี
โอเคแก้วแก้ว
เจ้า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  หมูย่าง มาตรฐานครับผม กับแก้มกับแก้ม ไปดูน้องนะครับว่าน้องทำอะไรนะครับผม พี่เอก โอ้ย
ครับผม
ให้โซ่ทำไม
โอ้จานที่สองเลยสุดยอดแน่แบบแซ่บเลย
บ้า โอ
มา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 ครับผมตำข้าวปุ้นครับรอบนี้ตำข้าวปุ้นหมูยอ
้ โอ้
หมูยออีสาน กับลูกชิ้นปลา
ว้า
ริมแม่น้ำบางปะกง
บรรย
หาที่สุดที่ใดบ่ได้แล้วครับผม
บรรยากาศปานภัตตาคาร
อืม
บู
จวดจัดจ้านจ้า
มาฐานเอากิน
มามามา นอกขนม
โอ้ของแท้ของแท้
มันก็เยอะหน่อย
ผักตบมาครับผมอย่าโดนเบ็ดเราก็พอครับ โอ้มาทานวันนี้เรา จองอยู่แล้วนะครับลานกลางเต็นท์นะครับผม <laughs> มาตรฐาน เพื่อนๆเมื่อกี้พายุเข้ามานะครับผม ก็ เต็นท์ของน้องก็ ไม่สามารถที่จะทานพายุได้นะครับปลิวนะครับผม เหลือแค่เต็นท์ผมนะครับน้องบอกว่าจะซื้อใหม่นะครับผมเอาแบบหลายพันเลยนะครับเพราะว่าน้องก็เพิ่งจะหัดกางเต็นท์นะครับ ของผมก็ พอเอาอยู่นะครับผมนะครับน้อง เอาเต็นท์ไปเก็บก่อนนะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วครับ ก็ เปียกหมดนะ <laughs> มาตรฐานนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เอาของบางส่วนมาไว้ตรงนี้และบางส่วนก็ไว้ในรถนะครับ โอเคนี่นะครับผม แม่น้ำบางปะกง สวยงามมากจริงๆครับผม ตรงข้ามกันก็ ลานกางเต็นท์ณบ้านบางแตนนะครับผม จุดกางเต็นท์ณบ้านบางแตนนะครับมาตรฐาน ตรงนี้เราจองเลยนะครับ ฝั่งนู้นโอ้โหเยอะมากเลยครับหลายเต็นท์นะครับน่าจะอยู่ที่หนึ่งโอเค ปลาน่าจะกินเบ็ดผมหรือเปล่าครับผม โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆ เพก มาจับกล้องก่อนนะ ตอนนี้มันกำลังสู้อยู่นะ เราต้องปล่อยมันบ้างนะ ปล่อยให้มันคลายบ้าง ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ นกก็เริ่มบินเข้ารังนะครับ โอ้สวยงามครับผม ที่นี่เขาคิดคนละ150 บาทนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับคิดแค่150 บาทเนาะ ครับผม
นะครับกำลังเบิ่งปลาตอดอยู่
มาฐานน้อง
อากาศ กำลังดีเลยครับตอนนี้รู้สึกว่า ครึมๆบ่อยากเปิดไฟเลยตอนนี้เอาบรรยากาศก่อนจักหน่อยมืดๆพุ่นละจั่งสิเปิดครับผม
นี่มาตรฐาน
เฮ้มาแล้วครับ
โอ้โหมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐาน
ฉันจะได้กินต้มปลาแล้ว
โอ้เราในสุดเราก็ได้กินต้มปลาแล้วนะครับผมมาตรฐานมาตรฐาน เอาน้ำมาเท
ใคร เป็นคนเห็น
เบนเป็นคนเห็น
เอาน้ำมาเทใส่หน่อย มันมีแต่โคลนนะ
มันหลากเบ็ด น้ำอยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเข้าไปล้างคุณหลังห้องน้ำเลย
มันจื้อบ่บัด นั่นนั่นนั่นไอเจ็ดน้ำอยู่ในถ้วยเขานั่น
ตัวแรกของเรานะครับผม ปรากฏนะ ได้ครับ โอ้เพื่อนๆดูครับผม มันกินได้ยังไงสองตัวนะครับผม นี่ โอ้โหพระเอกมาฐานนะไหน
Double kill ครับผม จัดไปค่ำคืนนี้
โอ้โหสองตัว
ต้มปลากดแน่นอน
มาฐานมาฐานวู้
<laughs> ลองมาดูกันนะครับ Double kill
โหดโพด <laughs> แน่นอนวะ มันบ่ล่ะมันกินเป็นอันนี้เลย มาฐานมาฐานน้องระวังเด้อ ระวังเงี่ยงมันเด้อมาฐานมาฐานสุดยอดมือนี่ เราใส่เป็นตะข่ายเนาะ ได้ปลาซิวนะครับส่วนนี้คือตับนะครับเราเอามาตกปลากดนะครับ
แสดงว่ากุ้งมันมากิน
อืม กุ้งมันเริ่มมากินแล้วอ่ะ
กินตับเขาเอาตับมาใส่อ่ะ โอ้ได้ลงน้ำเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยครับตัวนี้
อ้าวเป๊ก
ตัวใหญ่ดีเลยตัวใหญ่ที่สุดเลยนะ ตัวซ้ำแขนเลยเนี่ย
ตัวใหญ่
โอ้บักจวดจาดฟาดบึ้มเลย <laughs> แก้วอีหลีครับผม
แจ๋วแจ๋ว
โอ้ฟังนี่ก็ไม่ธรรมดาได้ผมมา
เออฝั่งนี้
แก้วแก้วแก้ว
มันไม่มีผักตบไง ฝั่งนู้นไม่มีผักตบ เดี๋ยวอาจเป็นรังอันนี้ก่อน โอ้มาตรฐานพระเอกเอ้ย
โหรู้เลยนะ
เออของแท้ของแท้มาตรฐาน
ของแท้ของแท้โอ้ไม่เลยครับจะบอกเลยว่าครับจุดจุดจวดจัดการบาดบึ้มดีดอกนี้
พระเอก เอ้ยของแท้
อีกเมื่อกี้วีครับผมไปเก็บกันขึ้นมาอีกเลยเนี่ยโอ้
โอ้มาตรฐาน
เป็นสั้นๆเลยวะเนี่ย
เออ
แก้วแก้วอีหลีมา ยัง
มันกินย่ำดึกบ่พระเอก
ช่วงค่ำเลย
เออช่วงค่ำๆนะ
น้ำเริ่มขึ้นกินเลย
เออ
ช่วงน้ำขึ้นนะครับปลามากินนะครับ
เออ พระเอกเบิ่ง
ฮะ
พรุ่งนี้พี่หยุดฝากไว้ให้คิด
พระเอก
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปใส่เหยื่อต่อแล้วครับผม
มาตรฐาน
เปลี่ยนกล้องแบบว่า
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับ
จวดจาดฟาดบึ้มอีกแล้วครับผม
โอ้ยมาตรฐานมาตรฐาน
รอบนี้ แก้วอีหลีครับผมตัวนี้กินตับนะครับตัวนี้ผมไปซื้อตับมาจากตลาด
ตับ
ตอนช่วงหัวค่ำนะครับ
มาตรฐาน
กินตับ เบ็ดผมก็เอาเบ็ดตกกุ้งเป็นตะขอเบ็ดตกกุ้งก็ได้หรือว่าจะเป็นเบ็ดประมาณเบอร์8เบอร์9นะครับตัวนี้ได้
มาตรฐานนะ
ครับจัดไปนะครับผม
โอ้จัดไป
แก้วอีหลีครับผม
แก้วได้หลายตัวเลยนะพี่เอกเบิ่งใช่เบิ่ง
จวดจาดฟาดบุ่มอีกแล้ว
สุดยอดสุดยอด จับดีๆจับดีๆบัดทีนี้ของแท้ครับผม กินย่ำแรงครับตกตอนกลางวันไม่กินเลยเราตกตั้งแต่อะไรนะ
แต่
แต่ตีบ่ายโมงจนถึง
บ่ายสองบ่ายสาม
5 โมงเย็นไม่กินนะครับ
ครับ
มากินช่วงค่ำอย่างเดียวเลยครับ มาตรฐาน ครับพี่เอกเฮ็ดยัง
อันนี้นะครับจะเป็น อูปลาซิวนะครับอูปลาซิวแบบบ่มีใบตองครับขัวเลยแบบขัวเลยก็ได้นะครับ จะเพิ่งใส่น้ำนะครับนี่ร่วนก่อนนะครับร่วนให้หอมก่อนนะครับผม
มาตรฐาน นะ อ๋อ อย่าเพิ่งใส่น้ำ
ร่วนแล้วก็ รอเติมน้ำเทื่อเดียวแล้วก็บ่ต้องคนอีกเลยครับจนกว่าน้ำจะบกแล้วก็ใส่ผักแล้วก็จบเลยนะครับ
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
แม่นแบบ
สุดยอดหากินครับ
แจ๋
แจ๋ว
แจ๋ว
นี่ครับตำบัก
กินข้าวท้องเสียน
โอ้โหมาตรฐานมาตรฐาน
มีขนมด้วย
ใกล้เสร็จแล้วครับผม
นี่ก็ใส่ผักไปเลยนะครับ คนอีกเล็กน้อยคนค่อยๆปลามันสิแตกนะครับ
คือจังนกแสก
ประมาณจักหน่อย
มันแปลกที่คนบ่มัก
แน่นโพด
มาตรฐานมาตรฐาน
เอาอีกครับ
ทำอะไรกินคะวันนี้
ก็บ่ได้ เขาเรียกตำแตง
ตำแตงนะคะ
<laughs> ตำแตงอะ
มีหน้าที่ตำแตงนะ
มีหน้าที่ตำแตงกับตำถั่ว
ตำถั่วและตำบักฮุง นะ มาตรฐาน
<laughs>
<laughs>
ตำอยู่ทั้งวัน
ตำทั้งวันนะครับผม นี่มาตรฐาน ครับผมแผนกย่างครับผม โอ้ยมาตรฐานครับ ให้ผมดูนะครับ
มา มามามา
นี่ก็มีมะม่วงอันนี้
วันนี้มาหาปลากด
เหยื่อของเรา
วันนี้มาหาปลากดเราได้ปลาทูด้วยนะสองตัว
นี่ไง มาตรฐานครับ ดูนี่นะครับมาตรฐานครับผมนี่คือที่นั่งตกปลาของเราแบบชิวๆเลยนะครับ โอ้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวไปดูปลานะครับเพื่อนๆ พระเอกน้องเจดผมตกได้คนเดียวเลยนะครับ ดูครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ เท่าแบบมือผมเลยนะ มาตรฐานมาตรฐาน 1 2 3 4 5 6 7โอ้ได้7ตัวแล้วมาตรฐานตัวเบิ่มนะครับ อันนี้เราไม่รวมปลาซิวนะครับที่เราได้นะครับเยอะมาก
กินข้าวนะครับ
โอ้ย
มื้อนี้ ตำแตงสวรรค์เบียงนะครับเบียงไปทางใดก็บ่รู้ แต่ก็แซ่บอยู่ คือปลาซิวแม่เฮ็ดให้กินครับตัวนี้
มาตรฐาน นะสุดยอดเลย
ก๋วยเตี๋ยวปากซอย
มามามาพี่น้องมามาทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผมนะ นัดพบกางเต็นท์ นัดพบกางเต็นท์บางแตนโอ้โหมาตรฐานครับผม เจ้าบินใจเจิดนี้ ย่างเห็ดครับ เธอหนูทักทายกล้องหน่อยลูก เย่บักอ้วนเอ้ย
ตัวที่อะไรวะ1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวที่8แล้วครับโอ้
ตัวที่ 8 พระเอก โอ้ มาทาน
เอ้จวดจวดจัดจัดครับผมมื้อนี้
มาตรฐานโอ้โตบักไงเอ้าพระเอก
จัดไปปลดปลดปลด
โอ้
จะได้ทำงานต่อนะครับ
ปวด โอ้สุดยอดเลยวะ มาตรฐานมาตรฐาน
อาจจะเป็นช่วงน้ำขึ้นฝนตกนะครับเป็นช่วงเวลาที่แบบ ตกปลา โอเค
มาทานมาทาน
สุดยอดครับดีงามครับผม
พอ สองทุ่มครึ่งนะครับ บรรยากาศนะครับผมตอนนี้พวกเราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศชิวๆเลยครับ นี่เลยบรรยากาศนะครับ อย่างโรแมนติกครับ มาตรฐาน ครับ ตอนนี้เราก็นะ <laughs>
มันต้องใช้เวลาในการออก
ใช่ไหม โอเคมาตรฐาน ตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับเดี๋ยว พวกเราจะขอตัวเข้านอนกันแล้วนะครับผม
ครับผมพักผ่อนกันได้เลยครับผมคืนนี้ผมจะเป็น จะเฝ้ายามให้ <laughs> อาสาเฝ้ายามให้แล้วกันนะฮะ
พระเอกจะ เดี๋ยวจะตกปลานะครับผม มาตรฐานครับผม
มาทานครับผมมาทาน สุดจัดครับผมสุดจัด
โอเคครับรอดูพรุ่งนี้เนาะครับผมครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม บรรยากาศที่นี่เงียบ นะครับ แต่ก็มีเสียงเรือบ้างนะครับ น้ำค้างก็เต็มเลยนะครับ จุดนัดพบ กางเต็นท์หน้าบางแตนนะครับผม จะมี ยายกับลุงนะครับ ยายกับตานะครับดูแลอยู่นะครับ ส่วนห้องน้ำที่นี่ก็มีอยู่3ห้องนะครับ เป็นห้องชักโครกแล้วก็นั่งยองแล้วก็ ห้องอาบน้ำนะครับ จะเป็นสังกะสีนะครับ ชักโครกนะครับ แบบนั่งยองหรือนั่งราบนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับจะเป็นสังกะสีเนาะ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ล้างจานนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้คือที่ล้างจานนะครับผม จะอยู่ติดกับลานเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่กางเต็นท์ของพวกเรานะครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้หญิง อรุณสวัสดิ์ครับ
เอาอันนี้ถ่าย
ครับ ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับกันแล้วนะครับ โอเค หนูบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย